ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูรถหรือว่ามาเอารถ
มาเอา
มาเอารถ ที่จะโอนจองไว้ปะ
โอนจองไว้500มาเช้า
อ๋อ เมื่อเช้าว่าพี่เกือบ
<laughs> พี่เก็บไม่ได้แล้วพี่ขายไปแล้ว
พี่โอนปุ๊บ ลูกค้าขับออกไปนี่เลย
เนี่ย จริงปะ
จริงลูกค้าขับออกไปแล้ว ลูกค้าจะไปเติมน้ำมันกลับบ้านแล้วอ่ะลูกค้าบอกโอ้โห ให้ผมโทรหาพี่ตอนแรกอ่ะ ผมก็
ผมก็ต้องมาหายไปนานเลยแบบ
บอกว่า รับปากไปแล้วรับปากเขาไปแล้วว่านี่เขาก็มาดูไงครั้งนี้ก็ขายผมก็อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยลองดูรถก่อนครับลองสตาร์ทรถดู
โอเคครับว่าเนี่ยตกลงคือเอาไง
เดี๋ยวผมดูเอกสารให้
ได้
ลองขี่ผมก็ได้นะ
ตามนั้นไม่เกี่ยว ตามนั้น
ครับมาไกลไปเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่มันอารมณ์
โอ้โหแล้วรถอะไรมาเนี่ย
เอามอไซค์มาแล้วก็บะไอ้มะน้ำรั่วมั้ง
อ๋อขี่กลับเลยได้ขี่ได้สบายครับขี่ได้สบายเดี๋ยวผมไปดูเอกสารให้สักครู่ครับ นี่วันนี้ลูกค้ามาดูรถนะครับเดี๋ยวรอเอกสารแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาเอกสารก่อนไป ขอบคุณมากนะครับ ขี่ไฟไม่ใส่หมวกกันน็อกไงครับ
แล้วกูก็เมาอะก็เมาโมมีดอะ
กลับแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เหลืออะไรก็มาซื้อใหม่
ได้ครับคันเรืออะไรก็วิ่งมาได้ครับ ไปแล้วครับวันนี้มา PCX ได้แล้วลูกค้า
ต้องพันคน
ไปขอบคุณครับ ไปเรียบร้อยแล้ว